ครูไก่เพชรบ้านแพงสุดปลื้มนะครับไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะตั้งใจและทำได้ขนาดนี้นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่ง
และนี่คือสเต็ปนะครับการร้องการเต้นของซูเปอร์สตาร์หมอลำอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งน้องมีความตั้งใจมากๆทั้งพัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็เสียงร้องนะครับเพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนๆด้านหน้าเวทีนั่นเองครับทุกคนจนเมื่อวานนี้นะครับทางด้านครูไก่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องนะครับเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับนี่คือปลื้มมากๆเลยกับการที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนฝึกฝนตัวเองนะครับเพื่อพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับและเมื่อวานนี้เป็นคลิปที่ครูไก่ครับทุกคนได้ลงเอาไว้เป็นช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับกำลังซ้อมกับพี่ๆแดนเซอร์แล้วก็คุณครูอยู่นั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่ามีความตั้งใจแล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพตัวเองได้ดีจริงๆนะครับการร้องการเต้นไปด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายก็หวังว่าน้องจะทำได้อย่างเต็มที่และทำออกมาดีที่สุด เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็รอสนับสนุนแล้วก็รอชมผลงานของน้องด้านหน้าเวทีอยู่นั่นเองครับทุกคนเนาะนี่คือบรรยากาศนะครับที่ครูไก่ได้มีการถ่ายเอาไว้นะครับและครูไก่เองครับทุกคนได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับว่าน้องเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆเลยนะครับดูว่า เอฟ ซี แฟนคลับกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับเมื่อครูไก่ออกมาเปิดเผยความรู้สึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับครูไก่ได้เผยว่าสะออนในความพยายามและความตั้งใจของอีหลาน้อยซ้อมวนไปมุ่งมั่นและตั้งใจมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับนี่คือคำพูดของคุณครูสอนโชว์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเมื่อเห็นความตั้งใจของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเมื่อน้องเข้าไปในโดมนะครับเรียกได้ว่าทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าในฤดูกาลนี้ครูไก่เนี่ยเผยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะต้องเต้นไปด้วยแล้วก็จะต้องร้องไปด้วยครับทุกคนเสริมสร้างความพัฒนาของตัวเองแล้วก็เพิ่มเลเวลของตัวเองนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆให้น้องเนี่ยได้ฝึกทักษะการเต้นแล้วก็การร้องควบคู่กันไปครับไม่แน่ละครับทุกคนในอนาคตพ่อโจเนี่ยอาจจะกำลังฝึกให้กับน้องเป็นศิลปินเดี่ยวในภายภาคหน้าครับทุกคนเพราะฉะนั้นการร้องการเต้นเนี่ยก็ต้องควบคู่กันไปนั่นเองครับและวันนี้เราได้เห็นถึงความตั้งใจของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรู้สึกปลื้มใจแทนพ่อโจแล้วก็ซ้อนุชเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่น้องก้าวเข้าไปในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มอบให้กับพี่ๆนั่นก็คือการถูกถ่ายคลิปวิดีโอนั่นเองครับน้องในเวลาเข้าไปในโดมเมื่อไหร่ทุกคนจะเห็นได้ว่ายูทูบเบอร์ พี่ๆน้องๆเนี่ยจะมารุมถ่ายอุ๋งอิ๋งลงช่องนะครับแต่ละคนก็คือได้ยอด Subscribe ได้ยอดวิวกันอย่างถล่มทลายครับนอกเหนือจากนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไม่เคยลืมหน้าที่ของตัวเองครับทุกคนเข้าไปในโดมเมื่อไหร่อุ๋งอิ๋งก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่จริงๆครับทุกคนเนาะเหมือนที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเคยพูดถึงน้องเอาไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ไม่เคยเอาเปรียบผู้ชมนะครับน้องพัฒนาตัวเองฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาวันนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะว่าทั้งบุคลิกภาพอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับและน้องก็ไม่เคยลืมครับที่จะฝึกฝนเสียงร้องของตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนเก่งแล้วก็ปังมากๆครับเพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้มารอชมโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันได้เลยครับว่าตอนที่น้องเต้นไปกับพี่ๆแดนเซอร์เนี่ยจะมีความเซอร์ไพรส์แล้วก็จะมีความเป็นมืออาชีพมากแค่ไหนนั่นเองครับทุกคนหลายคนเนาะที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยชื่นชมว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเก่งมากๆบุคลิกภาพนี่คือแบบดีขึ้นมากๆเลยครับทุกคนทั้งจับไมค์ร้องเพลงรวมถึงเต้นไปกับพี่ๆแดนเซอร์ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆครับทุกคนและนักแสดงหรือว่าศิลปินมืออาชีพเนี่ยเขาก็ทำกันเนาะทุกคนสำหรับร้องไปด้วยเต้นไปด้วยเท่าอิงทำได้ก็ถือว่าเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นความภูมิใจของ เอฟ ซี แฟนคลับจริงๆนะครับก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องเนาะขอให้อุ๋งอิงเนี่ยทำได้สำเร็จแต่เชื่ออยู่แล้วแหละว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมีความมุ่งมั่นแล้วก็เป็นคนที่เก่งนะครับน้องทำได้แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนจริงๆแล้วหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะอุ๋งอิงเนี่ยจะต้องเต้นไปพร้อมๆกับพี่ๆแดนเซอร์ทั้งเพลงหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับทุกคนการร้องการเต้นเนี่ยเป็นศิลปินก็คืออาจจะมีช่วงจังหวะในช่วงโซโล่นะครับที่น้องเนี่ยจะต้องเต้นไปกับพี่ๆแดนเซอร์นั่นเองครับทุกคนเนาะก็จะได้เห็นถึงความเป็น professional แล้วก็เป็นเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นเนาะวิมเชื่อว่าบอสโจก็คงจะปูทางแหละให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นศิลปินเดี่ยวในอนาคตอย่างแน่นอนครับทุกคนเนาะกับเหตุการณ์แบบนี้เรารู้สึกว่าปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆนะครับสำหรับครูไก่ต้องบอกว่าครูไก่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยออกมาชื่นชมใครง่ายๆเลยนะเมื่อวานนี้ครูไก่ได้โพสต์นะบอกว่าสะออนในความพยายามครับทุกคนอย่างที่บอกว่าคนเก่งไม่กลัวกลัวคนขยันจริงๆครับอุ๋งอิ๋งมีความพยายามและความขยันเพราะฉะนั้นแล้วน้องทำได้แล้วก็ทำสำเร็จอย่างแน่นอนวันนี้ก็ฝากให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับส่งกำลังใจไปถึงอุ๋งอิ๋งด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนน้องก็เต็มที่จริงๆนะครับเข้าไปในโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายวันแล้วนะทุกคนแล้วก็เหมือนกับไป สร้างความสนุกสนานให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยอย่างบางทีเนี่ยเราเห็นน้องเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นหลายๆช่องนะที่ได้มีการแบบว่าคอมเมนต์ถึงน้องแล้วก็มีการแบบถ่ายคลิปน้องลงเนี่ยก็จะเป็นเป็นความน่ารักเป็นความสดใสของน้องนะทุกคนอย่างเมื่อวานนี้ก็มีการวิ่งรอบเวทีใช่ไหมครับหลังจากที่มาลัยเงินล้านเนี่ยแตกนะครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนวันที่สิบเก้านะครับแล้วก็ยี่สิบนี้เนาะเรามารอชมกันครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะปรากฏตัวในชุดไหนในลุคอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องจะได้รับมาลัยเงินล้านในวันนั้นด้วยโอ้โหทุกคนน่าติดตามมากๆและฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับพ่อๆแม่ๆท่านไหนที่ไม่ได้เดินทางไปนะครับสามารถไป support บัตรกลุ่มปิดของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้เลยครับทุกคนเนาะบัตรเนี่ย ราคาแค่ สอง สาม สี่ เหมาเหมาสองวันครับทุกคนเนาะสิบเก้า ยี่สิบ ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนด้วยนะครับเข้าไปสนับสนุนแล้วก็ support กันนะครับเห็นฤดูกาลนี้บอสโจบอกว่าทางด้านฉากแสงสีเสียงเนี่ยเหมือนกับจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่นะครับทุกคนจากฤดูกาลที่แล้วเนาะก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าโอ้โหงานในช่วงนี้คือแบบแน่นมากเดือนกันยายนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยออกมาแจ้งเตือนแล้วครับทุกคนตั้งแต่วันที่ยี่สิบไปเนี่ยโอ้โหมีงานตลอดจริงๆนะครับเดินสายตลอดเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้พ่อลูกก็คือแยกกันทำงานเนาะพ่อโจก็เดินสายในเรื่องของการทำภาพยนตร์ครับอุ๋งอิ๋งก็เต็มที่เดินหน้าพัฒนาฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาจริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับน้องและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนแหละครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับอุ๋งอิ๋งเก่งขึ้นหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งหก เร็วมากห้าสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด